วิเคราะห์อริยสัจในวิตกสูตร ว่าด้วยการตรึกถึงอริยสัจ ในพระสูตรนี้กล่าวถึง การตรึก นึกคิด ถึงบาปอกุศลวิตก คือ 1. กามวิตก ความตรึกในทางกาม 2. พยาบาทวิตก ความตรึกในทางพยาบาท 3. วิหิงสาวิตก ความตรึกในทางเบียดเบียน เพราะวิตกเหล่านี้ไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่จุดเริ่มต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย ไม่เป็นไปเพื่อคลายกำหนัด ไม่เป็นไปเพื่อดับ ไม่เป็นไปเพื่อสงบระงับ ไม่เป็นไปเพื่อรู้ยิ่ง ไม่เป็นไปเพื่อตรัสรู้ ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ควรตรึก นึกคิด พิจารณาว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เพราะความตรึกเหล่านี้มีประโยชน์ เป็นจุดเริ่มต้นแห่งพรหมจรรย์ ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน